สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูกะปิหวานปลาร้าง่ายๆกัน เป็นสูตรที่ไม่ใส่เครื่องอะไรเลยนะคะ หมายถึงว่าพวกหอมแดงกุ้งแห้งอะไรอย่างเงี้ย มันมีคนที่เขารู้สึกว่า ไม่ชอบกินพวกเครื่องอะไรเงี้ย แล้วมันแบบขัดใจรำคาญใจเวลาที่จะจิ้มนะคะ ก็เลยทำแบบสูตรที่ ไม่มีเครื่องเลย แล้วก็ทำง่ายด้วย แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ มาฝากกัน ก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกัน วัตถุดิบนะคะ ก็จะมีน้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลปี๊บ มีกะปิค่ะ มีน้ำปลาร้า มีพริกป่น แล้วก็น้ำเปล่า ส่วนสูตรเนี่ย สำหรับสูตรของเรานะคะ ก็เดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปนี้นะ เพื่อนๆสามารถเลื่อนลงไปอ่านได้นะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะอยากได้เค็มกว่านี้ หวานกว่านี้ ก็แล้วแต่สามารถปรับเองปรุงเองได้นะคะ แต่วัตถุดิบหลักๆมันก็จะมีประมาณนี้ ก็เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มแรกนะคะ เพื่อนๆเราจะเริ่มจากเอาตัวกะปิเนี่ยนะ ลงไปย่างไฟให้เขาหอมก่อน แล้วเดี๋ยว ค่อยใส่อย่างอื่นนะคะ ตอนนี้นะคะกะปิของเราก็ถูกย่างไฟแบบหอมมากๆแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆเราก็จะใส่เป็น น้ำกับน้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ แล้วก็เร่งไฟขึ้นนะคะ ให้เป็นไฟกลางเลย แล้วก็พยายามคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเข้ากันนะคะ เราก็พยายามคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะคะ แล้วก็เพื่อนๆสังเกตดูว่าตอนนี้น้ำจะยังใสมากเลย ไม่มีความข้นอะไรเลย เราแค่ต้องเคี่ยวเขาไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะมีความข้นมากขึ้นกว่านี้นะคะ พอเราคนมาสักพักหนึ่งนะคะ ตัวน้ำเขาก็จะเดือดแบบนี้นะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ปลาร้าลงไป ใครไม่กินปลาร้าเปลี่ยนเป็นน้ำปลาได้นะเพื่อนๆ แล้วก็คนต่อนะคะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน แล้วก็หนืดนะ เคี่ยวมาสักพักนะคะ เขาก็จะเริ่มข้นขึ้นนิดหน่อย ยังใช้ไม่ได้ เราต้องเคี่ยวให้เขามีความหนืดข้นมากกว่านี้นะคะ ตอนนี้นะคะ เพื่อนๆเราก็เคี่ยวมาถึงจุดหนึ่งแล้วที่เรารู้สึกว่า มันก็มีความข้นขึ้นมา เตือนนิดนึงว่าอย่าให้มันข้นไป เพราะว่าถ้าข้นไปเวลามันเย็นเนี่ย มันจะเหนียวกว่านี้อีกนะคะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบว่า น้ำตาลคาราเมลเหนียวๆ อันนั้นไม่ใช่นะ มันจะจิ้มไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะไม่ติดมะม่วง เสร็จทีนี้เราก็จะใส่พริกป่นลงไป ความเผ็ดก็แล้วแต่เราเลยว่าเราแบบแซ่บมากแซ่บน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้คือมันก็เริ่มเหนียวแล้วนะ เราก็ปิดไฟนะคะ ตอนนี้มันอาจจะยังดูใสมากนะคะ แต่รอมันเย็นปุ๊บ มันจะข้นขึ้นกว่านี้อีก แทบจะเท่าตัวเลยนะเพื่อนๆ เนี่ย พอได้ถึงตอนนี้เราก็ชิมได้เลยว่ารสชาติเนี่ยมันโอเคถูกใจไหมนะคะ ถ้าอยากให้มันเค็มกว่านี้ หรือว่าอยากให้มันหวานกว่านี้เราก็เติมเพิ่มได้ แล้วก็เคี่ยวต่ออีกหน่อยให้มันเหนียวมากขึ้นกว่านี้นิดนึงอะนะคะ เพราะว่าพอเราเติมแบบพวกน้ำปลาหรือว่าน้ำตาลไปแล้วมันจะจาง เอ่อ มันจะใสขึ้นเนาะ ก็เคี่ยวต่ออีกนิดหน่อยนะคะ ก็จะได้ซอส กะปิปลาร้า เอาไว้กินแบบง่ายๆนะคะ จิ้มกับมะม่วงอะไรเงี้ย แล้วก็เก็บได้ค่อนข้างนานนะคะ กินใส่ตู้เย็นเอาไว้ แล้วก็พอถึงเวลาก็แบ่งออกมากินเนาะ อันนี้เดี๋ยวรอเย็นแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไปเสิร์ฟกันค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของกะปิหวานปลาร้าของเราในวันนี้นะเพื่อนๆ ทำง่ายแล้วก็อร่อยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินเครื่อง บางทีพวกเครื่องที่อยู่ในแบบน้ำปลาหวานกะปิหวานอะไรเงี้ย มันกวนจิตกวนใจของใครบางคนนะคะ อย่างเช่นเราเป็นต้นบางทีเราก็อยากกินแบบเปล่าๆแบบเนี้ยมัน อร่อยดีนะคะ แล้วก็ ไม่มีพวกหอมแดงหรือว่าพริกสดมาให้เราแบบกัดโดนเรารู้สึกเผ็ดอย่างเงี้ย ก็อย่างที่บอกแหละว่ามันเป็นความชอบ แต่ของแต่ละคนเนาะ ความชอบส่วนบุคคล ใครชอบอะไรแบบนี้ก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ หวานกำลังดี ไม่หวานแหลมจัด แล้วก็ไม่ได้เค็มมากจัดจนเกินไปนะคะ ทุกอย่างสำหรับเรารู้สึกว่ากำลังดีมากๆเลย ใครที่ชอบรสชาติแบบไม่ได้แรงเกินก็ลองเอาไปทำกันดูค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันนะคะ ถ้าหากว่าชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปแบบวันเว้นวันก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ